เฮ้ยเจ้ เป็นไงบ้างอ่ะวันเนี้ย
ทิพย์จะเข้าสิงเจ๊ปะเนี่ย
โอ้เจ้
โอ้ยมาซะใกล้ขนาดนี้
ไม่คือเจ้ถูกหวยหรองวดที่แล้วอ่ะ ได้ข่าวมาปิดเงียบเลยนะ อ่ะ กลับมา
ดีใจ
เฮ้ยมีเลขเด็ดเหรอเจ้ โอ้ย
อะไรกันเลขใครก็ให้กันเดี๋ยวมันไม่ขลัง
โอ้ยอยากรวยมั่งอะเจ้ ขอหน่อย
เล่นการพนันไม่ดีหรอกทิพย์เดี๋ยวมาเล่นตามเจ้เลย
โอ้ยนะขอหน่อยนะ
ไม่อย่าไปบอกใครนะ โดนในงวดเนี้ยเจ๊บอกเลยโดนเลย
จริงไหมเจ้
โอ้ยเห็นมอเตอร์ไซค์
อุ้ยโดนอีกแล้วอะ
เห็นมอเตอร์ไซค์สีชมพูใช่ไหม
โอ้ย ปั๊บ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  ของเจ้ใช่ไหม
อืม
ป้ายแดงด้วยเนี่ยนะ
เมื่อก่อนเป็นเบนซ์
อ๋อ
โดนหวยแดก
อ๋อที่โดนคือหวยแดก
เอาสักสองตัวไหมล่ะ
อ๋อ
ยืน
โหแดกน้ำพริกด้วย
<laughs>
ไม่มีข้าวกินนะสิเนี่ย
ไม่มี
แดกกันหมดเลย